หนึ่งไร่กว่าๆได้ผลผลิตถึงเกือบสิบตันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้สิมาขยายความนะครับสิมาบอกรายละเอียดนะครับบอกวิธีการสู่พี่น้องฟังในคลิปนี้นำกันนะครับก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี สุขุมสุขคนสวัสดีทุกท่านเลยนะครับพบพอกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมคือเก่านะครับ บรรยากาศเย็นดีครับมื้อคืนนี่ลมแห้งตะไนนะครับตกเช้ามาประมาณตีสามมาว่ามีลมเอากรีดยางตะเช้านะครับ กรีดยาง เสร็จเรียบร้อยนะครับเขาสวนมันสำปะหลังมาอัปเดตข่าวสารมาเว้าเอาความรู้นะครับ เอามาบอกพี่น้องนะครับสุขุสุขคนนำไปปรับใส่ในชีวิตประจำวันเอาไปใส่ในแปลงมันสำปะหลังของพี่น้องนะครับ เอา อ่าเมื่อวานผมได้เว้าถึงอ่าแปลงมันสำปะหลังของพี่น้องนะครับเป็นญาติพี่น้องผมเองนี่แหละนะครับแล้วก็เพิ่นได้เฮ็ดมันสำปะหลัง อ่าหนึ่งไร่กว่าๆบ่ถึงงาน นะครับได้ผลผลิตเกือบสิบตัน นี่ได้ผลผลิตเกือบสิบตันพี่น้องอาจจะบอกว่าเวอร์หรือเปล่าเว้าโม้หรือเปล่าอ่าบ่แม่นความจริงแม่นบ่นะครับคือแนวนี้เดี๋ยวผมสิมาบอกสู่ฟังครับ อ่าขออนุญาตท้าความจักหน่อยนึงนะครับ อ่าก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้นี่ก่อนที่หน้าเพิ่นจะเข้ามาเฮ็ดนะครับ อ่ามันสำปะหลังอ่าพี่น้องบ่ต้องไปเบิ่งอันนี้เด้อบ่ต้องไปเบิ่งแปลงมันสำปะหลังของผมนะครับถามว่าดูได้เอาเป็นบรรยากาศแต่ผมจะเล่าข้อมูลนะครับเอามาบอกสู่พี่น้องฟังนะครับ ก่อนหน้านี้อ่าก่อนหน้านี้เพิ่นได้มีการปลูกหญ้าให้งัวครับ ปลูกหญ้าให้วัว นะครับ ปลูกหญ้าให้งัวเสร็จนะครับกับ ประมาณ สาสองสามปีมาแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดมันสำปะหลังครับ แปลงอื่นๆนะครับกับผลผลิตบ่ได้ถึงขนาดนี้ นะครับ แปลงอื่นๆบ่ได้ผลผลิตถึงสิบตันบ่ได้บ่ได้ใกล้สิบตันเลยนะครับก็สิได้อยู่ประมาณสี่ตันห้าตัน ก็ถือว่าได้หลายกว่าผมอีกเด้อ นะครับบางบางแปลงก็ได้เฉลี่ยอยู่ประมาณสี่ตันก็มีนะครับสามตันก็มี แต่แปลงนี้เป็นหยังมันคือได้ฮอดถึงขนาดนั้น นะครับ ผมเมืองแต่ละเหงามือนั้นผมบ่ได้ไปครับ แต่ว่าเห็นในคลิปนะครับผู้หน้าทั้ง หน้าผู้หญิงทั้งหน้าผู้ชายอ่ะเว้ากะตรงกัน นะครับแล้วผมก็เห็นเป็นหลักฐานก็คือรูปภาพ นะครับลงใน Facebook ส่วนตัว นะครับอ่าเพิ่นบอกว่า ก่อนหน้านั้นนะปลูกหญ้า สองสามปีมาแล้วก็มาปลูกมันสำปะหลังอยากเพิ่มไร่ขึ้นมานะครับเปลี่ยนจากหญ้า กลายมาเป็นมันอยากเพิ่มจำนวนไร่แปลงมันสำปะหลัง นะครับเพิ่มขึ้นมาอีก ไร่กว่าๆบ่ถึงงาน นะครับแล้วก็มา อ่าปลูกเหมือน ปกติเฮาที่เฮาเห็นมันสำปะหลังนี่แหละนะครับคล้ายๆกันคือกันเลย นะครับแต่ว่ามันสิมีอยู่อย่างหนึ่ง นะครับเอาอย่างแรกนะครับอันนี้ผมสรุปมาแล้วนะครับนั่นก็คือ แปลงนี้นี่บ่เคยได้ปลูกมันสำปะหลังครับ ไม่เคยได้ปลูกมันสำปะหลังเลย นะ เออ แล้วก็มาปลูกมัน นะครับก่อนหน้านั้นนี่มีการใส่ปุ๋ยมาตลอดเพราะว่าเพิ่นปลูกหญ้าเพิ่นจะใส่แค่ไนโตรเจน อ่า ใส่แค่ไนโตรเจนนะครับหรือว่าปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ เป็นการบำรุงอ่า อ่าต้นพืชทางใบอยากให้ได้ ได้เขียวอยากได้ใบใหญ่ อยากให้แตกกอไว้ นะครับ เพื่อที่จะนำไปให้งัว พอมาเห็ดมันสำปะหลังครับ ปลูกเหมือนกันเลยนะครับ ก็มีการตัดท่อนพันธุ์ โดยการใส่ผ้าใส่มีดตัดเลยล่ะโชะโชะโชะนี่ล่ะ นะครับพอใส่มีดตัดแล้ว เอาไปบ่ม บ่มหมายถึงว่าแส่ลำมันใส่อ่าเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่ากระบะปูนครับ แส่แล้วก็ใส่กระสอบเก็บไว้ ตัดตัดตัดแล้วก็แส่เก็บไว้ พอแล้วเอาไปปลูกครับ ก็ไปปลูกหลายแปลงช่วงนั้นจะปลูกประมาณเดือนช่วงเดือนพฤศจิกประมาณนี้ครับ อ่าพอเพิ่ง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 ถอนเลย ครบปีเลยครับ นะครับ อ่า พอเอาไปปลูกก็บ่มีพิธีรีตองอิหยังหลายก็ปลูกซ้ำๆกันนี่แหละประมาณห้าสิบหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนก็ว่ากันไปแล้วแต่หม่องแต่บ่อนบ่เท่ากันเพราะว่าคนปลูกคนปลูกเพิ่นบ่ได้ถือตลับเมตรไปนำ นะครับ แล้วก็มีการรองพื้น นะครับรองพื้นโดยการใช้ ปุ๋ย สูตร เสมอครับ อืมเป็นยี่ห้อหนึ่งเป็นเม็ดสีเดียวกันหมดเลยนะครับแต่ที่นี่เดี๋ยวมาขยายความในเรื่องของปุ๋ยพี่น้องหลายคนอาจจะบอกว่าอ่าคอยต้องไปซื้อแบบคือเพิ่นบ่เออต้องไปซื้อสูตรนี้บ่บ่จำเป็นครับใส่ยี่ห้อใดก็ได้ นะครับใส่สูตรใดก็ได้ นะครับอ่าขยายความให้พี่น้องได้เข้าใจจักหน่อยหนึ่งนะครับที่นี่ ช่วงที่เพิ่นดูแลบ่มีหยังหลายครับบ่ได้ฉีดอิหยังเลย อยากว่าตอนแรกว่าจะฉีดอยู่หางบ่ได้ฉีด มีแต่ว่าสิฉีดคือเพิ่นบ่ว่างครับเพิ่นมีเวียกหลายทาง แล้วก็ บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยบ่ได้ใส่ใจอิหยังเลย ปรากฏว่า มันสำปะหลังเจอแล้งช่วงหนึ่งแต่ต้นพืชบ่แม่นว่าเขาสิชะงักถึงขนาดนั้นเขาก็มีการหยุดอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่ว่ามันแล้งมันแห้งครับ แต่ต้นพืชเนี่ยเขามีการเจริญเติบโตดีคือสมบูรณ์ไปแล้วครับ ช่วงหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยคือขึ้นได้ไวเลย ดินดีคักขนาดนะครับผมได้ไปวัดค่า พี เอช เบิ่งหูบ่ค่า พี เอช อยู่เท่าใดไปเอาเครื่องไปจุ่มเบิ่งนั่น หกจุดสาม ลางหม่องก็ หกจุดสี่ หกจุดห้า ครับ เอาน้ำถือถือขวดน้ำไปแล้วก็ไปอ่าเทหดขุดขุดขุดดินเทหดโยงโยงแล้วก็ไปซักลงเมืองจึก หกจุดสาม หกจุดสี่ หกจุดห้า อ่าถือว่าค่า พี เอช นี่ดี ปีก่อนผมก็เคยไปวัดของพี่น้องของของหน้าเนี่ยละอยู่คนละแปลงเราก็ได้หัวใหญ่ครับก็ หกจุดห้า คือกันแต่แปลงของผมบ่ได้ หกจุดห้า ผมก็เลยบอกว่าอ่าเฮ็ดคลิปก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมจะลดค่า พี เอช เพื่อให้ได้ผลผลิตดีขึ้น การลดค่า พี เอช นะครับบ่จำเป็นต้องใส่ตัวใดตัวหนึ่งมันมีหลายแนวอย่างเช่นเราจะใส่ปุ๋ยซัลเฟตปุ๋ยกำมะถันเพื่อเป็นการลดค่า พี เอช ได้คือกันนะครับบางคนก็บอกว่าไปใส่ปุ๋ยเกลือใส่กับมันสำปะหลังในช่วงแรกนะครับเพราะว่าเขามีธาตุกำมะถันได้เช่นกันบางคนก็เอาน้ำหมักชีวภาพนะครับละลายใส่น้ำแล้วฉีดพ่นลงดินฉีดพ่นไปเรื่อยๆเป็นการลดค่า พี เอช ได้คือกันนะครับบางคนไปเอากากน้ำตาลเพิ่นบอกว่าอ่ามันมีธาตุกำมะถันอยู่เอามารดราดทางดินได้บ่ได้ครับแต่อันนี้มันเป็นน้ำตาลโมเลกุลใหญ่นะครับอันนี้บ่แนะนำเพราะว่าจะเป็นอาหารชั้นดีให้แก่ทั้งจุลินทรีย์ดีและไม่ดีที่อยู่ในดินอาจจะเฮ็ดให้เกิดเป็นโรคทางดินหรือว่ารากเน่าโคนเน่าได้มันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียอันนี้บ่แนะนำนะครับลดค่า พี เอช เพิ่มผลผลิตนะครับอ่าว่าง่ายๆคือแปลงแปลงมันสำปะหลังของหน้าเพิ่นเนี่ยค่า พี เอช ดีดินดีครับมีการเติมธาตุอาหารมาทุกปีทุกปีเติมตลอดเวลาปลูกหญ้าแล้วตัดคือหว่านปุ๋ยอยู่ตลอดหญ้านี่เขาสามารถหญ้าบางหญ้าพืชบางพืชสามารถตึงไนโตรเจนจากอากาศได้แต่ว่าอันนี้คือเขาเติมลงไปเนี่ยแล้วก็จุลินทรีย์อยู่ในดินอันนี้เพราะว่าน่าจะมีเยอะหรือว่ามีหลายจุลินทรีย์นี่บ่แม่นว่าเขามีหน้าที่แค่ไปย่อยสลายอย่างเดียวนะครับเขามีหน้าที่ซอยจับธาตุอาหารแล้วก็ปลดปล่อยให้กับพืชได้คือกันแล้วก็พวกสารเคมีพวกยาฆ่าหญ้าพวกปุ๋ยพวกนี้คือเขากินได้สบายๆแล้วก็ปลดปล่อยให้กับพืชอาหารเขาก็คือพวกสารเคมีพวกนี้สารพิษพวกนี้เขาสามารถกินได้นะครับสรุปแปลงมันสำปะหลังของหน้าเนี่ยเพิ่น เคยมีการ ปลูกพืชอย่างอื่นมา แล้วก็ใส่ปุ๋ยอิหยังมาตลอด แล้วก็มาปลูกมันปีแรกครับ อ่าผู้ใดเคยปลูกมันปีแรกมีบ่ ผลผลิตดีบ่ครับเดี๋ยวจักตันลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ อ่า ดินดี นะครับดินดีค่า พี เอช ดี แล้วก็มีการใส่ปุ๋ยรองพื้นไปอีก ผมบ่ได้รู้เลยผมบ่ได้ถามเลยว่าเพิ่นใส่จักสอบผมว่าน่าจะใส่ประมาณสอบเดียวนั่นแหละ คือสิบ่มีผู้ใดใส่ฮอดสองสอบแม่นบ่ครับ มีบ่ผู้ใดใส่ปุ๋ยสองสอบ <laughs> หนึ่งไร่ใส่สองสอบมันก็แห้งโพดผมว่า ถ้าอยากจะใส่จักสองสอบแนะนำว่าเออใส่รองพื้นแล้วก็ไปใส่ช่วงสองเดือนสามเดือนก็ว่ากันไปทยอยใส่ครับ ทยอยใส่ทีละเรื่อยทีละนิดทีละน้อยทยอยใส่เรื่อยๆ นี่คือผมเนี่ย แตกต่างกับกับของเอื่อยเลย ผมเห็ดมันสำปะหลังปีนี้คือผลอ่าคือ ผมเห็นความแตกต่างครับ เห็นความแตกต่างว่าเออเขาเขาจะแตกต่างจากแปลงของเอื่อย ผมร่องพื้นปุ๋ยสองกระสอบพื้นที่สองไร่ เออสุดโพ้นพี่น้องนี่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  พี่น้องเห็นโพ้นตรงนี้ป่ะครับนี่กลางๆเลยนี่ แล้วก็ยาวมาจนหอดทางเทิง นะครับยาวมาจนหอดทางเทิงนี่ เอา ก็ดูแลเอาครับมันเหลือหน่อยแล้ว นะครับก็สิหด หดน้ำใส่ปุ๋ยไปน้ำเป็นการให้น้ำไปในโตแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปน้ำ มันสำปะหลังครบอายุหนึ่งเดือนแล้วใส่ปุ๋ยครับ สองเดือนก็สิใส่สามเดือนก็สิใส่สี่เดือนก็สิใส่ถ้าถ้าเกิดว่าเขายังใส่ได้ นี่ผมมาหอดรองนี่ นี่มาหอดรองนี่แหละครับเนี่ย นี่ นี่ยังเปียกอยู่เด้เมื่อวานผมอ้าวหดแต่เมื่อวาน อ่าผมลองเอาอ่า เอาไม้เอาไม้ขุดเบิง เออลึกอยู่ประมาณนิ้วมือหนึ่งแต่ว่าน้ำผมใส่ได้บ่หลาย นะครับน้ำผมใส่ได้บ่หลาย ผมจะใส่อ่าอยู่ประมาณ อาจจะไม่ถึงแก้วนะครับบ่ถึงแก้วทั้งหนึ่งเนี่ยผมใส่จากเทิงร่องแล้วก็ไปฮอด อ่าเงาหัน ประมาณ ครึ่งครึ่ง ครึ่งกลางระหว่างแถว นะครับกึ่งกลางระหว่างแถว นี่ คักได้เนี่ย นี่ครับ นี่แหละช่วงหน้าที่ท้องผู้ใดอยากจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบฉีดยามนี้ครับบ่ต้องใส่สารจับใบก็ได้แต่ก่อนนะครับผม อ่าบ่ได้มีความรู้นะครับบ่ได้มี ประสบการณ์อิหยังหลายเฮาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบแรกๆเออคิดว่าใส่อ่าน้ำยาล้างจานนะครับแล้วมันจะดี อืมมันก็ดีครับแต่ว่าเฮาพอเฮาใส่หนักๆมันเป็นฟองบัดเนี่ยกลายเป็นว่าพืชเป็นโรคทั้งนั้น นะครับบางอันบางต้นก็เป็นใบจุดใบเหลืองก็มีเคยเป็น นะครับแบบที่เฮาก็มาใส่อ่าฉีดพ่นทางใบแล้วก็ รดน้ำ อ่าอันนี้วิธีแก้ ฉีดพ่นทางใบโดยการใส่ปุ๋ยหรือว่ารดน้ำดีที่สุด นะครับ แล้วก็มื้อวานนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมให้อีกหน่อยเมื่อวานผมได้เกริ่นถึงอ่า ในเรื่องของอ่า ผลผลิตของมันสำปะหลังนั่นก็คือระบบราก บูตระบบรากให้เขามีการแตกราก นะครับรากหากินก็จะหา ปุ๋ยนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในส่วนต่างๆของต้นพืชนะครับ อ่าการบูตระบบรากเนี่ย อ่าผมได้บอกถึงกรดฮิวมิก นะครับกรดฮิวมิกเอามาใส่กับมันสำปะหลังเฮ็ดให้ดินเขาดี นะครับอ่าถามว่าฉีดพ่นทางใบได้บ่มันก็ได้นะเออมันก็ได้อยู่แต่ว่า ก็บ่แม่นปุ๋ยนะครับ บ่แม่นปุ๋ย แต่สามารถฉีดพ่นได้ อ่า เป็นตัวกระตุ้นนะครับเป็นตัวส่งเสริมเป็นตัวเหตุให้การสังเคราะห์แสงดีเป็นตัวเหตุให้การอ่า เปิดปิดปากใบการหายใจยังก็กันไปในมันสำปะหลังครับนะครับ เอาคลิปนี้ถือว่ามีประโยชน์หลายนะครับมีความรู้หลายนะครับผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับ อ่า ผู้ใดมีเทคนิคดีๆนะครับสามารถแชร์แบ่งปันอ่าใต้คลิปได้เลยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับอ่าอยากจะให้เฮ็ดคลิปแบบใดนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามในเรื่องของมันสำปะหลังคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ